สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้วันที่ 21 มกราคม พศ 2564 นะครับคอลัมน์เปลวสีเงินครับเรื่องวัคซีนสมองมาแล้วจ้ะ คุณเปลวบอกว่าการตั้งหัวข้อไลฟ์สดวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียวันก่อนของธนาธรเนี่ยถือว่าพบกับความสำเร็จ 2 เด่นชัดด้วยกันนะครับเด่นชัดแรกก็คือตัวนำหรือว่าผู้ทรงอิทธิพลทางความคิดชั่วของขบวนการล้มเจ้า ที่มาลำมาเลืองมาตลอดเนี่ยตอนนี้โผล่หน้าออกมาแล้วนะครับ เด่นชัดที่2ครับธนาธรเป็นศูนย์รวมแห่งเสนียดแผ่นดินที่ประชาชนคนไทยอยากจะเหยียบมากที่สุดในขณะนี้ เมื่อวานนี้วันที่ 20 มกราคมตัวแทนจากกระทรวงดิจิทัลและสำนักนายกรัฐมนตรีไปแจ้งความกับตำรวจปอท.หรือว่ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับให้ดำเนินคดีเป็นคดีอาญากับธนาธร ในความผิดตามมาตรา 112 และความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2560 นะครับ คุณเปลวบอกว่าเพื่อความเข้าใจเรื่องราวชัดๆวันนี้ก็จะหนักเนื้อเบาน้ำเพราะสังเกตว่าคนส่วนหนึ่งเนี่ยประสีแต่ไม่ประสาเอาซะเลยนะครับเห็นเป็นประจำใครพูดทีหนึ่งก็เอนตามไปทีหนึ่งใครพูดอีกทีหนึ่งก็จะเอียงตามไปอีกทีหนึ่งเพราะอย่างนี้บ้านเมืองจึงเป็นอย่างที่เห็นนะครับ คนการเมืองกากเกลื่อนคนเกือกๆอย่างธนาธรปิยบุตรเพนกวินไม้รุ้งอานนท์ กลางเพราะฉะนั้นเพื่อฐานความเข้าใจที่ถูกต้อง ตามประเด็นไลฟ์สดและก็โพสต์เฟซต่อเนื่องมา2วันของธนาธรนะครับเมื่อวานนี้นายเนวินช่อชัยทิพย์ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวง DES ได้อธิบายไว้ชัดหลายประเด็นครับซึ่งจะนำมาเป็นหลักฐานความเข้าใจกัน คุณเนวินเนี่ยบอกว่าคนจำนวนหนึ่งหลายคนเป็นคนรุ่นใหม่ครับควรจะมีความรู้หาข้อมูลเองได้แต่กลับไปเชื่อข้อมูลที่มีคนพยายามปั่นว่ารัฐบาลผูกขาดสั่งซื้อวัคซีนกับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งเป็นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งที่ความจริงก็คือว่า 1. คนขาย ไม่ใช่บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นะครับคือรัฐบาลเนี่ยสั่งซื้อวัคซีนจากบริษัทแอสตราเซเนกา ซึ่งก็ยังต้องสั่งตรงกับทางแอสตราต่อไปจนกว่าบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จะผลิตเองได้ 2 ครับแอสตราเซเนกาเลือกบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เองนะครับไม่ใช่รัฐบาลเลือกรัฐบาลเนี่ยเสนอไปหลายแห่ง แต่ว่าแอสตราเซเนกาเลือกสยามไบโอไซเอนซ์แห่งเดียวเพราะว่ามีศักยภาพสูงและมีผู้เชี่ยวชาญมีความชำนาญทางด้านการผลิตวัคซีน ข้อ 3 ครับผลประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับไม่ใช่ส่วนตัว ที่เซเนกาเลือกสยามไบโอไซเอนซ์เหตุผลสำคัญก็คือถึงแม้ว่าบริษัทนี้จะเป็นบริษัทเอกชนก็ตามแต่เป็นเอกชนที่ไม่หวังผลกำไรจึงขาดทุนมาโดยตลอดนะครับแต่เป็นพระราชปณิธานของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่จะทรงสร้างฐานรากทางการแพทย์ให้มีความคล่องตัว การบริหารแบบเอกชนนะครับไม่ต้องขึ้นกับนโยบายหรือว่าผู้บริหารภาครัฐ ตรงนี้แหละครับเป็นหลักการสำคัญของออกฟอร์ดผู้คิดค้นวัคซีนว่าบริษัทที่ผลิตวัคซีนสูตรนี้ต้องไม่ทำกำไร แต่ก็ไม่ขาดทุน คือต้องขายเท่าทุนนะครับเพื่อไม่ให้แพงเกินไปและบริษัทอยู่รอดได้อย่างยั่งยืนด้วย นี่ก็เป็นเหตุผลที่ออกฟอร์ดร่วมงานกับ เซเนกาเพราะว่าเซเนกายอมรับหลักการนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแม้ว่าในเฟสต่อๆไปเนี่ยเมื่อสยามไบโอผลิตวัคซีนได้เองแล้ว รัฐบาลจะสั่งต่อโดยตรงกับสยามไบโอก็ยิ่งจะเป็นผลดี เพราะว่าได้ราคาเดิมไม่โกงราคาแน่นอนนะครับ สะดวกรวดเร็วเนื่องจากผลิตได้เองในประเทศ ทั้งจะมั่นคงยั่งยืนในอนาคตเพราะว่าไทยเป็นประเทศเดียวในอาเซียนนะครับที่ได้รับอนุญาตให้เป็นผู้ผลิตเรียกว่าเป็นโชคมหาศาลของคนไทยชนิดไม่รู้จะว่ายังไงอีกแล้วนะครับ ส่วนเงินที่รัฐบาลอุดหนุนสยามไบโอไซเอนซ์เพิ่มเติมจำนวน 500 กว่าล้านก็ไม่ได้สูญเปล่านะครับ เพราะว่า 1. นำไปพัฒนาศักยภาพในการผลิตให้สูงขึ้นเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ในการผลิตนะครับ 2. เงินก้อนนี้ครับประชาชนคนไทยจะได้คืนมาในรูปแบบของวัคซีนในราคาเท่าทุน ส่วนใครที่จับผิดเรื่องไม่มีดอกเบี้ยบ้าง ผมว่าคุณก็ใจต่ำเกินไปนะครับ อย่างที่บอกเงินทุกบาทของบริษัทนี้เนี่ยก็นำไปพัฒนาแล้วก็ผลิตวัคซีนเพื่อคนไทยทุกคน เป็นบริษัทไทยที่เราควรจะภาคภูมิใจครับ แล้วก็ต้องเอาใจช่วยบริษัทนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าหาเรื่องจับผิดด้วยอคตินะครับ เรียกว่าสยามไบโอไซเอนซ์ ถึงจะเป็นเอกชนแต่เป็นเอกชนที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อประโยชน์ของสาธารณะ 100% ในประเทศไทยหรือแม้แต่ในอาเซียนเองเนี่ยก็คงจะมีเพียงบริษัทนี้บริษัทเดียวนี่แหละครับที่ทำแบบนี้ได้ คือมีทั้งศักยภาพสูงพอแล้วก็ไม่แสวงหากำไรด้วย และนี่เป็นพระวิสัยทัศน์ในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกหนึ่งในมรดกที่มีนับไม่ถ้วนที่พระองค์ทิ้งไว้ให้กับพวกเราทุกคน ฟังคำอธิบายจากทางรัฐบาลโดยตัวแทนกระทรวง DES ไปแล้วนะครับ คุณเปลวบอกว่าทีนี้ลองมาฟังทางแพทย์บ้าง ลุงยง พระเอกตลาดกลางของผม ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณราชบัณฑิต หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณเปลวบอกว่าลุงยงบอกอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากมีคนออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับวัคซีน โดยมีความเข้าใจที่ผิดพลาดหลายประการ ในฐานะนักวิชาการด้านไวรัสวิทยาและวัคซีนมีความจำเป็นครับที่จะต้องออกมาชี้แจงให้ประชาชนและสังคมเนี่ยเข้าใจให้ถูกต้อง ก็มาฟังความถูกต้องจากลุงยงกันเลยนะครับ ขณะนี้ตลาดของวัคซีนเนี่ยเป็นของผู้ขายไม่ใช่ผู้ซื้อ วัคซีนที่จะผลิตออกมามีความขาดแคลนเป็นอย่างมาก ในระยะแรกนะครับไม่มีหลักประกันอะไรเลยที่จะบ่งบอกถึงว่าวัคซีนตัวไหนที่จะถึงเป้าหมายจึงต้องมีการจองเอาไว้ก่อน ซึ่งประเทศที่ร่ำรวยก็อาจจะได้เปรียบแหละครับมีเงินจองวัคซีนที่จะคิดค้นและพัฒนาได้มากกว่าประเทศไทย ในการจองแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมีการวางมัดจำนะครับและการวางมัดจำนี้ถ้าวัคซีนผลิตไม่สำเร็จเงินจำนวนนี้ไม่ได้คืนนะครับ แม้กระทั่งการวางมัดจำกับบริษัทแอสตราเซเนกาก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินหลวงเนี่ยไปวางมัดจำได้จึงจำเป็นต้องใช้เงินของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยไปวางมัดจำเพราะว่าช่วงดังกล่าวไม่มีหลักค้ำประกันอะไรเลยว่าจะได้วัคซีนตัวไหน การให้วัคซีนในปีนี้ ในกลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนี่ยังให้ไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่มีผลการศึกษาออกมาเมื่อตัดกลุ่มเด็กออกไปแล้วก็จะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่เท่านั้นที่จะได้รับวัคซีน แม้ในประเทศจีนผลิตวัคซีนเป็นจำนวนมากก็จริงแต่จีนเองเนี่ยก็ไม่คิดนะครับที่จะเอาไปทดลองกับประชากรถึง50%หรือว่า 60% เพราะว่าการให้วัคซีนปัจจุบันเป็นวิธีการเสริมจากการป้องกันที่มีอยู่แล้วเท่านั้นนะครับการสวมหน้ากากอนามัยก็ตามการล้างมือการกำหนดระยะห่างถ้าเราทำได้ดีเนี่ยการให้วัคซีนก็ไม่ถึงกับต้องเร่งรีบมากจนเกินไปรอการศึกษาให้ได้วัคซีนที่ปลอดภัยจะดีกว่า ในปีหน้าครับตลาดวัคซีนจะเป็นของผู้ซื้อนะครับมีการผลิตออกมาเป็นจำนวนมากเราก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้ในตัวที่ดีที่สุดและราคาถูกที่สุดดังนั้นผมหมายถึงนายแพทย์ยงเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าการประเมินที่26ล้านโดสแรกน่าจะมีความเหมาะสมรอเวลาที่จะเลือกวัคซีนตัวดีที่สุดและราคาเหมาะสมเข้ามาเสริมในระยะสุดท้ายดีกว่าที่จะทุ่มเงินมัดจำไปทั้งหมดแล้วในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะเลือกชนิดของวัคซีนได้ ก็จะเสียเงินมัดจำไปอย่างเปล่าประโยชน์นะครับวัคซีนตัวแรกที่ออกมาไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับสิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งในการผลิตวัคซีนในประเทศไทยก็คือการส่งต่อเทคโนโลยีต่างๆหรือว่า transfer of technology ในด้านการผลิตโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับชีววัตถุซึ่งมีความสำคัญมากในอนาคตนะครับขณะนี้เนี่ยบริษัทใหญ่ที่ทำได้ในประเทศไทยก็หนีไม่พ้นบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์และไบโอเน็ตเอเชียซึ่งจะเป็นบริษัทเชิดหน้าชูตาของคนไทยเท่านั้นนะครับบริษัทอื่นยังไม่มีศักยภาพเพียงพอ คุณหมอบอกว่าวัคซีนที่ออกมาใหม่เนี่ยเมื่อถามประชาชนว่าต้องการฉีดหรือไม่ ยกตัวอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกามีคนต้องการฉีดไม่ถึงครึ่งครับ เนื่องจากกลัวภาวะแทรกซ้อนในการพัฒนาอย่างเร่งรีบประเทศไทยเราเองไม่ได้มีการระบาดรุนแรงอย่างในอเมริกาด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นการตัดสินใจสายกลางจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับดีกว่าจะไปผูกมัดจนเกินไป การให้วัคซีนเป็นจำนวนล้านล้านคนเนี่ยจะต้องใช้เวลานานเป็นไปไม่ได้ครับที่จะฉีดกันวันละเป็นล้านการบริหารวัคซีนต้องรอบคอบ ตั้งแต่โลจิสติกจนถึงการลงทะเบียนทุกอย่างเร่งไม่ได้และไม่สามารถบังคับว่าทุกคนต้องฉีด คุณหมอบอกว่าถ้าเราเลือกวัคซีนไม่ดีแล้วไม่มีคนฉีดความสูญเสียจะมากมายจากเงินลงทุนโดยเปล่าประโยชน์ด้วยซ้ำไปสิ่งที่ประเทศไทยเราทำอยู่ในขณะนี้มีความเหมาะสมพอเพียงพอดีบนพื้นฐานของความประมาณตนโดยใช้ความรู้และพึ่งพาตนเองได้ตามรอยพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว คุณหมอบอกว่าก็ขอฝากให้คนไทยทุกคนแสวงหาความรู้นะครับอย่าไปเชื่อข่าวลือหรือว่าข่าวที่ไม่เป็นจริงระมัดระวังดูแลสุขภาพของตนให้ดีใส่หน้ากากอนามัยกินร้อนช้อนกูล้างมือรักษาระยะห่างทางกายภาพแล้วเราจะผ่านวิกฤตมหาโรคระบาดไปได้ด้วยกัน สรุปปิดท้ายคุณ เปลวสีเงินบอกว่าครับ ตัดแปะข้างฝาร้านค้าร้านข้าวแกงตามส้วมสาธารณะด้วยก็ยิ่งดีสามานมนุษย์ตัวไหนปั้นเท็จตรวจ อ่านทานดูมือตีนจะได้ไม่กุดเหลือ3นิ้วไงล่ะ